สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม Jantakong Short news ในคลิปนี้นะฮะเราจะมาอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับผมจะมีใครกันบ้างเราไปดูกันเลยครับผมเริ่มจากนักเตะขาออกนะครับผมก็เริ่มจากเชลวี่โอโจนะฮะคนนี้ก็ถูกยืมตัวไปมิลวอลนะฮะในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับผมต่อมาก็เป็นริสวิลเลียมนะครับผมคนนี้ก็ถูกยืมไปสวอนซีซิตี้นะครับผมก็เป็นทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพเช่นเดียวกันนะฮะต่อมาเป็นเบนจามินวูดเบิร์นนะครับผมหรือว่าเบนวูดเบิร์นนะครับผมดาวรุ่งเช่นกันนะฮะก็ถูกยืมไปฮาร์ทออฟไมน์นะฮะในลีกสกอตแลนด์นะครับผมต่อมาเป็นเบนเดวิสนะครับผมก็ถูกปล่อยยืมนะครับผมให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมในลีกแชมเปี้ยนชิพเช่นเดียวกันนะฮะแล้วต่อมานะครับผมเป็นจอร์จิโอ ไวนาดุมนะฮะคนนี้ก็หมดสัญญากับลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็ย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมก็ได้ไปเล่นประสานงานกับเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้และก็ลิโอเนลเมสซี่นะครับผมคนนี้นะต่อมาเป็นมาโกกรูยิชนะครับผมก็ถูกปล่อยยืมไปให้กับ FC ปอร์โตนะครับผมพร้อมกับพ่วงกับออปชั่นซื้อขายนะฮะน่าจะประมาณนั้นคนต่อมานะครับผมเป็นบิ๊กป้อมนะครับผมเซอร์ดานชาคิรีนะฮะคนนี้ก็ปล่อยไปแบบถาวรแล้วนะฮะไปอยู่กับโอลิมปิกลียงนะครับผมแหมเสียดายจริงๆนะฮะสำหรับบิ๊กป้อมคนต่อมานะผมไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะฮะโหชื่อเขาไทโวอาโวนิยี่นะครับผมก็ถูกขายไปให้กับยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมและคนสุดท้ายนะผมก็เป็นแฮร์รี่วิลสันนะฮะก็ถูกขายไปให้กับฟูลแลมนะครับผมในลีกแชมเปี้ยนชิพนะฮะต่อมาเรามาดูนักเตะขาเข้ากันบ้างนะครับผมก็มีเพียงแค่คนเดียวนะฮะนั่นก็คืออิบราฮิมาโคนาเต้นะครับผมก็เป็นกองหลังนะฮะจากทาง RB Leipzig นะครับผมที่เข้ามาในฤดูกาลนี้นะฮะช่วงซัมเมอร์นะครับผมโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการอัปเดตตลาดการซื้อขายของทางทีมลิเวอร์พูลนะครับใครเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลนะครับผมมีความเห็นยังไงกับการซื้อตัวก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ